ออกไปตามล่าธรรมชาติกับพวกเราสิครับ Nature Hunter เทปนี้ Nature Hunter นะครับมาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีสีสันแห่งภาคตะวันออก มาเมืองจันทร์ทั้งที ต้องมาตามล่าธรรมชาติกันให้ครบรสกันไปเลย เทปที่แล้วนะครับ เราไปเรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนท้องถิ่นแบบดั้งเดิมกันที่ชุมชนขนมแปลกริมคลองหนองบัว และไปตามล่าธรรมชาติกันที่อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏได้ขึ้นไปสักการะรอยพระพุทธบาทที่เรียกว่าคุ้มค่าสุดๆจริงๆเลยครับ ส่วนเทปนี้นะครับผมจะพาไปสดชื่นชุ่มฉ่ำกับน้ำตกเขา soidao ครับ
ไปครับคุณโจ
พร้อม
โอเคครับ
ลุย
ไป
ลุย แล้วเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขา soidao เนี่ยครับมีพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
เขตรักษาพันธุ์ soidao 465,602 ไร่ครับ
โห
เป็นส่วนหนึ่งของป่ารอยต่อ 5 จังหวัดภาคตะวันออกครับมือ
เหรอ 400,000นี่ใหญ่มากเลยนะ
ใช่ครับ
พี่นัทครับ
ครับ
เอ้ยป่าที่เราเดินอยู่ตรงนี้คือเขาเรียกป่าอะไรพี่ป่าดงดิบป่าชื้น
เป็นโครงสร้างของสังคมป่าดิบชื้นครับ
ป่าดิบชื้น
ป่าดิบชื้นครับร่มรื่นร่มเย็นอยู่ตลอดทั้งปี
เราแยกยังไงว่าอันไหนเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอันไหนเป็นอุทยานเราจะแบ่งยังไงครับ
อ๋อถ้าเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยเรามีจุดประสงค์สำคัญที่สุดคือการรักษาพื้นที่ป่าเพื่อให้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าโดยปลอดภัย นี่คือหัวใจหลักเลยนะฮะ
อ๋อ
soidao นี่เป็นป่าต้นน้ำของแม่น้ำจันทบุรีและบางปะกง
อ๋อเหรอ
ครับเพราะฉะนั้นเรา
อ๋อบางปะกงก็อยู่ตรงนี้
เนี่ยสายน้ำตกที่ลงไปเนี่ยฮะ
ครับ
ปลายน้ำไปเป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำบางปะกง ครับ
อ๋อต้นนี้ต้นอะไรเนี่ยพี่
เป็นต้นไม้ที่ ไม่มีระบบรากแก้วลึกเพราะฉะนั้นเขาต้องสร้างรากค้ำจุนให้แข็งแรงคือชื่อต้นสมพงษ์
ครับ สมพงษ์
สมพงษ์ครับเป็นไม้เนื้ออ่อนโตเร็ว
ต้นสมพงษ์อย่างนี้อายุประมาณเท่าไหร่ที่ขนาดนี้ฮะ
น่าจะประมาณ200 ปี โดยประมาณ 200 ปี
200 ปี
ครับ
โอ้ใหญ่มากใหญ่มาก ป่ะ
เดี๋ยวไปเจอข้างหน้าใหญ่กว่านี้อีก
เฮ้ยพี่หมดทางแล้วกลับเหอะ
มีไปได้ครับ
อ๋อเหรอ โธ่นึกว่าจบแล้ว นี่คือตัวอะไรพี่
ตัวทากครับตัวทาก
ทาก
เนี่ยสัญลักษณ์ของป่าดิบชื้นเลยล่ะครับ
นี่ ไม่เห็นเจ็บเลย
ไม่เจ็บเดี๋ยวพอเขาดูดเลือดอิ่มแล้วเขาก็จะปล่อยเอง
เราปล่อยเขาดูดไปก่อนได้ปะ
ใช่ปล่อยเขาดูดไปก่อนให้เขาอิ่มก่อน
แล้วเราเป็นไรไหมพี่
ไม่เป็นไร
อุ้ยดูดิดูดิยืดด้วย อุ้ยพี่นี่ต้นอะไรอ่ะ
นี่พระเจ้าห้าพระองค์ครับ เด่นที่สุดในเส้นทางนี้เป็นต้นไม้ใหญ่1ใน63ต้นของประเทศไทยที่ได้รับการประกาศจากกระทรวงวัฒนธรรมเป็นรุกขมรดกของแผ่นดินนะครับ500กว่าปี
อยากให้ดูความใหญ่
เก่าแก่มาก
ดูนี่
เห็นไหมฮะ
กี่คนโอบไม่รู้อ่ะ เฮ้ยใหญ่มากเลยอ่ะข้างในเหมือนแบบ โล่ง
เขาไม่มีรากแก้วเหมือนกันก็เลยต้องสร้างรากค้ำจุนใหญ่มาก เราเรียกว่าภูพรของต้นไม้
พอไม่มีรากแก้วเราก็ต้องหาวิธีทางออกอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่มันเหมือนการปรับตัวของต้นไม้อะครับ
อันนี้ก็เป็นไม้เนื้ออ่อนสิถ้าอย่างนั้นนะ
มันเนื้อแข็งปานกลาง
แข็งปานกลางนะ
เนื้อแข็งกว่าต้นสมพงษ์เมื่อกี้ที่เรารู้จัก
นี่ต้นอะไรพี่
ต้นไทรพันธุ์ครับ ต้นไม้รูปร่างประหลาดนี้มีฉายาว่านักบุญแห่งป่านักฆ่าเลือดเย็น
ฮะเขาฆ่ายังไงครับ
อ้าวเนี่ยเขาใช้ระบบรากของเขาโอบรัดต้นไม้ที่เขาอยู่ด้วยจนตายและผุพังย่อยสลายหมดไปแล้วตอนนี้เขากำลังจะโตแทนที่นี่คือความเป็นนักฆ่าเลือดเย็นเวลาพันต้นไม้อื่นระบบรากของเขาเบียดกันเนี่ยประสานเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ
อ๋อ
น่ากลัวมาก
อ๋อ
แต่ความเป็นนักบุญของเขาก็คือต้นไทรแต่ละต้นในป่าออกลูกไม่พร้อมกัน นี่คือแหล่งอาหารชั้นดีของสัตว์ป่า มีอยู่ตลอดทั้งปี
แต่เขาจะออกลูกเพื่อที่จะหล่น ให้สัตว์ป่ากินไม่
ให้เป็น แหล่งอาหารของสัตว์ป่า
แปลว่ามีทั้งปีมีกินทั้งปี
ครับ มีทั้งคุณและโทษในต้นเดียวกันจึงเป็นที่มาของนักบุญแห่งป่านักฆ่าเลือดเย็น
ที่มาของชื่อผานางลื่นนี่คือ
หลายปีก่อนมีผู้หญิงนางหนึ่งขึ้นไปบนหน้าผาแล้วลื่นลงมาเสียชีวิต ครับนี่คือที่มาของชื่อ เพราะงั้น
แปลว่าอันตรายพอสมควร
อันตรายครับถ้าช่วงหน้าฝนหินมันจะลื่นมากขึ้นไปไม่ได้
ถามพี่นัทหน่อยว่าการเข้ามาเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขา
ครับ
soidao เนี่ยเราควรจะเข้ามากี่โมงออกกี่โมง
เราจะเปิดด่าน9 โมงเช้าแล้ว
9 โมงเช้า
3 โมงครึ่งเนี่ยทุกคนต้องออกจากพื้นที่ป่าได้แล้วครับ
บ่าย 3 โมงครึ่งควรออกจากพื้นที่เลย
บ่าย 3 โมงครึ่งครับใช่ครับ ครับครับพอหลังจากนั้นจะเป็น ชั่วโมงของสัตว์ป่าที่จะออกหากินแล้วครับ
ต้องระวัง
15.30 น.
.30 น.
ครับ
นะครับพูดถึงเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขา soidao ชื่อเขา soidao เนี่ยมายังไง
ยอดสูงสุด 1,675 เมตรจากน้ำทะเลถือว่าเป็นยอดสูงสุดของภาคตะวันออกนะฮะในแผนแม่บทของเขตรักษาพันธุ์ในบันทึกไว้ว่าถ้าขึ้นไปถึงยอดสุดเนี่ยมันแทบจะเอื้อมดาวลงมาชมได้น้ำตกมีด้วยกัน
น้ำตกเนี่ยมีทั้งหมด 16 ชั้น
ลดหลั่นลงมา 16 ชั้นเปิดให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปได้โดยสะดวกก็คือชั้นที่ 9 เป็นหน้าผาสูงและก็สามารถเห็นชั้นที่ 10 และมีวังน้ำขนาดใหญ่อันนี้คือวังพญางิ้วดำ
วันนี้ Nature Hunter ก็มากันได้ถึงชั้นที่ 6 นะครับซึ่งจริงๆแล้วมีตั้ง
16 ชั้น
16 ชั้นด้วยกันนะครับแต่ด้วยเวลาที่จำกัด
มี 16 ชั้นด้วยกันนะฮะ ครับ
เรามาถึงที่นี่ก็ช้าแล้วนะครับช่วงที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวมากที่สุดนี่คือช่วงไหนครับ
ช่วงวันหยุดยาวและเทศกาลปีใหม่สงกรานต์เนี่ยช่วงเทศกาลเนี่ย
ปลายฝนต้นหนาวอย่างนี้น่าจะสวย
นักท่องเที่ยวจะเยอะ ใช่ครับ
การเตรียมพร้อมของเสื้อผ้าแนะนำยังไงบ้าง
สำคัญที่สุดการเดินป่ารองเท้าต้องผ้าใบเพื่อความกระชับเพื่อความสะดวกสิ่งที่ควรระมัดระวังที่สุดคือเรื่องอย่ามาทิ้งขยะในป่า
อย่ามาทิ้งขยะในป่า
อย่ามาทิ้งเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อสัตว์ป่ามากกฎข้อห้ามที่สำคัญที่สุดการเข้ามาใช้ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์คือการอยู่ในเส้นทางที่เรากำหนดให้นะฮะ
ครับผม
ไม่ออกนอกเส้นทางโดยเด็ดขาดเราไม่ทำเส้นทางให้มันมากมายหลากหลายเพราะว่ามันจะเป็นการรบกวนสัตว์ป่าด้วย
ครับครับ
นะฮะเพราะงั้นเราเข้ามาเพื่อแค่ศึกษาธรรมชาติมาสัมผัสธรรมชาติ
คืนนี้เดี๋ยวขอพักที่นี่ก่อนนะฮะ
ที่นี่ไม่ได้นะฮะต้องลงไปพักข้างล่างเรามีบ้านพักให้นะฮะมีบ้านพัก
อ๋อครับครับครับตรงนี้นอนไม่ได้อยู่แล้วเดี๋ยวลงไปข้างล่างเพราะว่าพรุ่งนี้ผมมีภารกิจสำคัญที่ต้องไปตามล่ากันต่อ
นอนไม่ได้ ครับครับ ที่ไหนต่อ
อ้าวเดี๋ยวเราไปอุ้ยบอกไม่ได้
อ๋อบอกไม่เอาเลยโทษ
บอกไม่ได้บอกไม่ได้เดี๋ยวจะ
เอาครับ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 อ๋อ
ไม่เซอร์ไพรส์ไม่เซอร์ไพรส์วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับพี่มนัสครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
มาตามล่าธรรมชาติในวันนี้ตื่นเช้ามากเลย แต่ก็รู้สึกอิ่มใจกับภารกิจที่ต้องทำในวันนี้ครับ วันนี้นะครับผมและทีมงานตื่นกันตั้งแต่ตี 4ครับ เพื่อเตรียมตัวและออกเดินทางจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขา soidao เพื่อมาที่นี่ครับ บ้านหัวแหลมท่าแคลง และตอนนี้ก็อยู่กับพี่จิรพันธ์เจริญกิจหรือว่า
ครับ พี่เบะครับ
พี่เบ๊ะนะครับ
ครับ
พี่เบ๊ะเนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของชุมชนนะครับเป็นผู้ริเริ่ม
ครับ ครับ
กับไอเดียนี้นะครับ ไอเดียธนาคารปูใช่ไหมพี่
ครับครับ
ไอเดียธนาคารปูนี่คืออะไรครับ
ก็ เราจะเอาปูที่เขามาบริจาคให้เราฮะที่มันมีปูที่มีไข่นอกฮะแล้วก็เอามาเขี่ยไข่ฮะ
ไข่นอกก็ต้องมีไข่ในไข่นอกกับไข่ในต่างกันยังไงครับ
ครับ ไข่นอกนี่คือมันจะเป็นสีดำๆมันจะเป็นเม็ดๆถ้าไข่ในมันก็จะอยู่ในกระดองครับ
เราใช้เฉพาะไข่นอก
ครับ
ถ้าไข่ในอ๋อเขาไปกินได้ไข่ในก็ที่จะไปต้มนึ่งอะไรของเขา
ครับ เอาไปต้มครับครับครับ
แล้วเราเพาะพันธุ์ยังไงครับ
ก็เราใช้วิธีเขี่ยไข่เอาแปรงเขี่ยฮะแล้วก็เอาไปใส่
ครับ
ในภาชนะเป็นพวกกระป๋องอะไรฮะแล้วก็ใส่ออกไว้ฮะแล้วถึงเวลาเราก็เอาไปที่ศูนย์แล้วก็ไปล้างน้ำสัก2ครั้งฮะเพื่อให้มันสะอาดฮะแล้วเราก็เอาใส่ในถังเพาะฟักครับถ้าไข่มันเป็นสีดำเนี่ยมันก็ประมาณสักวันหนึ่งมันก็เป็นตัวครับครับถ้าเป็นสี
ครับ ครับ เพาะ วันหนึ่งก็จะเป็นตัวแล้ว วุ้ยง่ายอย่างนั้นเลยเนาะ
ครับถ้าเป็นสีเหลืองเนี่ยมันก็จะประมาณ3วัน
3 วันแล้วเราค่อยเอาไปปล่อย
ครับ ครับ
ในจำนวนตัวหนึ่งตัวเล็กๆเนี่ยจะมีไข่ประมาณกี่ฟองครับ
ครับ ประมาณ300,000ฟองครับ
300,000 ฟอง
ครับ
แล้วทำไมพี่ถึงเกิดไอเดียที่จะเพาะ
ครับ ก็ผมคิดว่าถ้าเราเพาะแล้วเราเอาไปปล่อยธรรมชาตินะฮะอย่าง300,000
พันธุ์
ฟองเนี่ยมันเหลือแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเนี่ยเราจะได้แล้ว 3,000 ตัวครับถ้าเราเลี้ยงให้มันอยู่รอดมันอยู่ในธรรมชาติมันอยู่รอดเนี่ย
3,000 ตัว
ถ้าสมมติว่า10 ตัวกิโลเราก็จะได้300 กิโลแต่วันเราไม่ได้ทำตัวเดียวนี่ครับเราทำเป็นร้อยๆตัวครับ
โอ้โห เราทำ อ๋อ
บางที 300-400 ตัวครับ
แค่นี้ก็คือทุกคนอยู่ได้อย่างยั่งยืนก็คือเป็นชุมชนที่
ครับมีปูจับให้ทั้งปีฮะ
มีปูจับได้ทั้งปีเลยนะครับ
ครับ
ได้ตัวหนึ่งแล้ว
อ้าวอันนั้นแหละไข่นอกครับที่เราจะเอาไปเพาะฟักครับ
อย่างนี้คือไข่นอก
ครับ
อย่างนี้ยังเหลืองอยู่เลย
ยังเหลืองฮะอันนี้ต้อง
ต้องใช้เวลาหลายวัน
3 วันครับอย่างนี้ประมาณ3 วัน
แล้วใช้เวลาในการจับปูนี่นานไหมครับ
ก็ประมาณสัก 7-8 ชั่วโมงนะฮะกว่าจะกู้รอบอะครับ
7-8 ชั่วโมง อย่างนี้คือไข่
อย่างนี้ไข่ดำครับอันนี้ประมาณวันเดียวก็เป็นตัวแล้วครับ
เป็นตัวแล้ว
ไปเขี่ยไข่มา
นี่ตอนนี้เราได้ปูที่มีไข่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเขี่ยไข่ตรงนู้นกัน วิธีทำไงพี่ตรงนี้ก็เป็นไข่แล้วดิ
ใช่ครับใช่เขี่ยไว้หมดแล้ว
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หน่วยสาธิตการเลี้ยงสัตว์น้ำภายในอ่าวคุ้งกระเบนตอนนี้เราเอาไข่ปูนี่แหละที่เมื่อกี้เรา
ที่เราเขี่ยเมื่อกี้
เขี่ยกันนะเนาะ
ครับ
นะครับมาไว้ตรงนี้แล้วก็มามอบให้พี่โต
มอบให้ครับ
นะครับสวัสดีครับพี่โต
สวัสดีครับครับครับ
นะครับพี่โตก็เป็นนักวิชาการประมงชำนาญการนะครับซึ่งตอนนี้ เดี๋ยวไข่ปูเราทำยังไงต่อครับ
เดี๋ยวเราต้องกรองก่อนต้องเอาแต่ไข่อะแล้วมาชั่งน้ำหนัก
ครับ
ก่อนที่เราจะแบ่งลงใส่ระบบผมไม่ทราบว่าพี่เบ๊ะ กับคุณโจเนี่ยได้ไข่มาจากปูกี่ตัว
อ๋อโอเค
เราจะต้องบันทึกข้อมูลกันไว้
ใช่
นะครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็มอบภารกิจตรงนี้ให้พี่โตเลยเนาะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวพี่เบสต้องไปทำภารกิจต่อขอบคุณพี่เบสมากนะครับ
ครับ
นี่จะได้ไข่ปูเต็มๆเลยพี่โตแล้วพี่โตต้องทำแบบนี้ทุกวันเลยปะ
ทุกวันครับทุกครั้งที่มีไข่มาแต่ส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่เราจะเป็นคนดำเนินการนะครับก็เอาไปชั่งน้ำหนัก
อ๋อ กิโลครึ่งเกือบ2โลซึ่งตอนนี้เราได้ไข่ปูมาแล้ว
ไข่ปูที่มีน้ำหนักแค่1กรัมเนี่ยนับเป็นไข่ปูได้ทั้งหมด 22,000 ฟอง ระหว่างนี้เนี่ยผมอยากจะทำการสาธิตการเขี่ยไข่แบบเห็นชัดๆจากด้านข้าง
สาธิตให้ดู อ่ะ ไปดู จากไข่สีดำเราทิ้งไว้1คืนเนาะ
ครับ
แล้วนี่เรามาดูกัน ทิ้งไว้แค่คืนเดียวเนี่ยเหรอนี่คือลูกปูเหรอ
ใช่ครับผมขออนุญาตนะครับผมเบรกน้ำเขาก่อน ตัวนี้เป็นสัตว์น้ำที่มีศักยภาพสูงมากในการที่ทำให้เกิดการฟื้นฟูให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ตราบใดที่เรามาช่วยกันนะครับผู้ที่บริโภคก็ต้องมีส่วนร่วมในการไม่บริโภคปูที่มีไข่นอกกระดองชาวประมงที่ทำประมงปูม้าเนี่ยพอได้ปูเข้ามาเนี่ยถ้ามีปูที่มีไข่นอกกระดองก็เอามาบริจาคไข่เข้าร่วมโครงการ
ครับ เขาขยับได้ด้วยอ่ะเขามีชีวิตแล้วอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
ก็คือปล่อยคืนสู่ธรรมชาติให้ธรรมชาติทรัพยากรของเราเนี่ยอยู่อย่างยั่งยืน
ครับตอนนี้เนี่ยเราจะมาสาธิตการเขี่ยไข่ปูแบบ ชัดๆเลยนะครับ เราก็จะเริ่มจากเราเอายางที่รัดจากตรงนี้เนี่ยออกแล้วหลังจากนั้นเราเปิดจับปิ้งเวลาเราจับที่ถูกต้องเราต้องจับแบบนี้
ครับ
นะครับผมถนัดซ้ายหมดเลยใช้มือขวาจับ
อืม
แล้วก็ปาด
ทำไมปูบางชนิดเนี่ย ไข่นอกกระดองบางชนิดไข่ในกระดอง
อ๋อส่วนใหญ่ถ้าเป็นปูต้องไข่นอกกระดองหมด
อ๋อเหรอ
เพียงแต่ว่ามันจะมีไข่อยู่ในกระดองก่อนที่ออกมาไว้ข้างนอกตัวผู้ก็จะผสมพันธุ์กับตัวเมียได้เนี่ยตัวเมียต้องลอกคราบเปลือกต้องนิ่ม
ครับ
เพราะนั้นปูเนี่ยจะมีเปลือกระยะเปลือกนิ่มเนี่ยอยู่ประมาณ6ชั่วโมง
ครับ
ระหว่างนั้นเนี่ยถ้าปูตัวผู้มาเจอปูตัวเมียซึ่งกำลังจะลอกคราบเนี่ยเขาจะเฝ้าอยู่จนกระทั่ง
อ๋อ
ปูตัวเมียเนี่ยลอกคราบแล้วนิ่มทั้งตัวแล้วเขาจะป้องกันไม่ให้ปูตัวอื่นมากินปูตัวเมียตัวนั้น นะครับ
อ๋อ
แต่ตัวเขาเองเนี่ยเขาจะผสมพันธุ์วางไข่โดยการถุงน้ำเชื้อเนี่ยเข้าไปใน2ช่องนี้เนี่ยอันนี้คือ2รอยที่ปูตัวผู้จะส่งถุงน้ำเชื้อเข้าไปไว้ในปูตัวเมีย
แล้วนอกจากที่เนี่ยจะเป็นธนาคารปูให้กับชุมชนแล้วเราทำอะไรอย่างอื่นอีกบ้างครับ
เรามีการสร้างบ้านปลา
สร้างบ้านปลา
ใช่ครับบ้านปลาเนี่ยเราจะมีแบบที่ถ้าเป็นกรมประมงหรือว่ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่เขาจะทำเนี่ยเขาจะทำบ้านปลาที่เป็นโครงสร้างแข็งแบบนี้
อย่างนี้
ครับแต่ว่า
เหมือนปะการัง
เป็นปะการังเทียมซึ่งขนาดเขาจะใหญ่กว่านี้นะก็คือยาวแต่ละด้านเนี่ย1.50 เมตรทั้งหมดเราก็จะเริ่มทำการแกะเชือกเส้นเล็กๆเนี่ยให้มันเป็นเชือกพู่แล้วเราก็ไปมัดต่อที่ก้อนปะการังเทียมส่วนใหญ่เป็นปลาประจำถิ่นปลาท้องถิ่นที่ไม่อพยพไปไหนก็ปุ๊บก็เข้ามาอยู่ในนี้
ครับ อืม ครับ เหมือนปะการังเลย
นะครับแต่พวกนี้เนี่ยพอเรามามัดปั๊บสถานภาพมันจะคล้ายๆสาหร่ายเทียม
อืม
เวลาเรามัดมาติดมันมากๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเราสร้างป่าให้ปลาอยู่ทำให้ปลาอพยพเนี่ยจากจังหวัดอื่นหรือจากประเทศอื่นที่ผ่านเข้ามาก็จะไม่ไปไหนก็จะวนอยู่ที่นี่
ครับ
ขบวนการที่เรามาทำธนาคารปูแบบนี้เนี่ยชาวบ้านเขามีส่วนร่วมกับเราเนื่องจากว่า เราสามารถจะคืนแม่ปูให้กับเจ้าของปูได้เลย แล้วก็
เขาก็ไปขายได้
ใช่ก็คือหลักการนี้คือทรัพยากรอยู่ได้ประชาชนอยู่ได้
นี่ปลาช่อนทะเล
ช่อนที่เขาเรียกแบ็กแซลมอน
เขาเชื่องจังเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็นปลานวลจันทร์ที่มีก้างเยอะมากแล้วเป็นปลาที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านมีพระราชดำรัสไว้ตั้งแต่ปี 2508 ให้กรมประมงเพาะและขยายพันธุ์ตัวนี้และไปปล่อยคืนในเขตที่เป็นน้ำกร่อยหรืออ่างเก็บน้ำเขาเต่าและประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยก็ถือเป็นปลาประจำชาติของเขาก็มีชื่อเรียกเป็นภาษาตากาล็อกว่าบงโงส ปลาพวกนี้เป็นปลาที่เปลี่ยนเพศได้นะครับเขาจะเป็นตัวเมียก่อน ตอนนี้เกิดมาครั้งแรกเขายังไม่มีเพศ
ครับ
พอประมาณสัก3 กิโล 6ไปแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มมีระดับฮอร์โมนเพศเมียอยู่ในเลือดแล้วเขาก็จะเป็นตัวเมียก่อนและปลาตัวเมียตัวเดิมเนี่ยถ้าเราเลี้ยงไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็น7 กิโลก็จะกลับมาเป็นตัวผู้ เป็นกลไกตามธรรมชาติที่ป้องกันไม่ให้ปลาในคอกเดียวกันผสมกันเองปลาที่นี่ทุกตัวเลี้ยงเพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ทั้งหมดพอเขาผสมพันธุ์วางไข่เนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อการท่องเที่ยวแล้วจบ แต่ว่าเราทำเพื่อเป็นการคืนทรัพยากรให้กับอ่าวคุ้งกระเบนตามที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มีพระราชดำริให้คุ้งกระเบนทำการบริหารจัดการทรัพยากรจากยอดเขาสู่ท้องทะเลของที่นี่
โหพี่โตวันนี้อยากจะบอกว่า ได้เรียนรู้นะครับ
ครับ
แล้วก็สนุกด้วยนะครับได้ตามล่าธรรมชาติอย่างที่เราอยากจะล่ากันนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้อยู่อย่างยั่งยืนถ้าคุณผู้ชมชมอยู่แล้วอยากจะตามล่าธรรมชาติแบบเราได้เนี่ยที่นี่เปิดทุกวันไหมครับ
<laughs> เปิดทุกวันครับตั้งแต่มีแสงถึงหมดแสง
ตั้งแต่มีแสงจนหมดแสงเลย
แต่ถ้าเวลาราชการเป็นหลักน่ะ
ครับ
ก็ประมาณนั้น
8:30 ถึง 5 โมงเย็นนะครับก็มาเยี่ยมเยียนกันได้เปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับก็มาศึกษาหาความรู้แบบนี้ได้วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โตมากเลยครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ ครับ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 
Nature Hunter เฮ้ย ตามล่าธรรมชาติกับสีสันภาคตะวันออกในครั้งนี้คุ้มค่าจริงๆครับ